สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่นะคะ ราคาขายไร่ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อยู่ในเขตตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ อันนี้เรามายืนถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ เอ่อ แปลงที่ดินด้านหน้ากว้างโดยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ซ้ายสุด ซ้ายสุดของโฉนดนะคะ พุ่มไม้นี่นะคะ เรื่อยไปจนสุดเขต อีกฝั่งหนึ่งนะคะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และลึกลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร จนชนแนวยูคานะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ โฉนดพร้อมโอน เราขายในราคาไร่ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้เกษตรกรทำ เอ่อแบ่งในแปลงที่ดินนะคะ ก็มีปลูกอ้อยสลับกับแปลงมันนะคะ เป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะคะ ที่ดินแปลงนี้ลงมาจากถนนทางหลวงชนบทเข้าถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณหนึ่งกิโลนะคะ เป็นลักษณะโฉนดคุดแดง เป็นลักษณะโฉนดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ลึกลงไป สองร้อยยี่สิบห้า เมตรนะคะ เราอยู่ที่แปลงที่ดินเราก็สามารถมองเห็นวิวเขาได้นะคะ หน้ากว้างนะคะ และลักษณะเป็นที่สูงเกษตรกรทำมันทำอ้อยนะคะ ลงมาจากลาดยางนะคะ ทางหลวงชนบทถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ เราอยู่ในแปลงที่ดินเรานะคะ ด้านข้างของแปลงที่ดินเราสามารถมองเห็นวิวเขานะคะ พื้นที่สูงนะคะ เหมาะสำหรับทำการเกษตร ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรได้นะคะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ลึกลงไป สองร้อยยี่สิบห้า เมตรนะคะ จากทิปยืนนะคะ ความลึกลงไป สองร้อยยี่สิบห้า ก็ชนดงยูคาด้านหลังเลยนะคะ ส่วนความกว้างกว้างตั้งแต่มุมขวามือนะคะ ยันซ้ายมือสุดอีกด้านหนึ่งที่ทิปยืนนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ราคาถูกมากนะคะ อยู่ในเขตตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท ซึ่งที่ดินแปลงนี้ห่างจากทางหลวงแผ่นดิน สามสองหนึ่งหนึ่ง มาลงมาถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ สิบ กิโลนะคะ ที่เป็นที่ดอนนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ ตอนนี้เกษตรกรทำมันทำอ้อยอยู่นะคะ ค่ะ ทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับ ช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดินนะคะ ที่สวยราคาเจ้าของขายเองบายทิพย์อ่างทองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ที่ดิน สวยราคาเจ้าของนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ